นายอำเภอเกาะสมุยประชุมหัวหน้าส่วนราชการครั้งที่ 6/2567 เมื่อวันที่ 4 มิถุนายน 2567 ณ อาคารรวมใจเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ 9 ภายในที่ประชุมว่าการอำเภอเกาะสมุย นายกัมปนาทกลิ่นสวคนนายอำเภอเกาะสมุย โดยมีหน่วยงานภาครัฐและรัฐวิสาหกิจในอำเภอเกาะสมุยเข้าร่วมประชุม นายอำเภอเกาะสมุยได้ขอเชิญชวนประชาชนร่วมโครงการบรรพชาอุปสมบทเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ วันที่ 28 กรกฎาคม 2567 สำหรับผู้ที่สนใจสามารถสมัครเข้าร่วมโครงการดังกล่าวได้ ณ ที่ว่าการอำเภอเกาะสมุย ที่ประชุมกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุยได้รายงานการปฏิบัติหน้าที่ในการออกรับบริจาคเลือดตามสถานที่ต่างๆ โดยได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ทำให้กิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุยสามารถรับบริจาคเลือดได้ตามเป้าหมาย นอกจากนี้กิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุยขอเชิญชวนร่วมโครงการบริจาคเลือดและอวัยวะเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ วันที่ 28 กรกฎาคม 2567 ซึ่งที่ผ่านมากิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุยได้เปิดรับบริจาคอวัยวะสำหรับผู้ที่ต้องการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน โดยมีผู้ยื่นความจำนงบริจาคอวัยวะอย่างต่อเนื่อง การบริจาคอวัยวะถือว่าเป็นการให้ที่ยิ่งใหญ่ สำหรับอวัยวะที่ได้จะนำไปใช้กับผู้ที่ต้องการอวัยวะไปเปลี่ยนเพื่อต่ออายุ ให้ยังคงใช้ชีวิตเพื่อเป็นหลักของครอบครัวได้ต่อไป นอกจากนี้ที่ประชุมในอำเภอเกาะสมุยได้ชี้แจงถึงการจัดประกวดออกแบบหมวกกันน็อก ทั้งนี้ด้วยศูนย์ปฏิบัติการความปลอดภัยทางถนนอำเภอเกาะสมุยกำหนดจัดกิจกรรมการประกวดออกแบบลวดลายหมวกกันน็อกเอกลักษณ์เกาะสมุย ภายใต้รูปแบบเกาะสมุยเกาะสวรรค์กลางอ่าวไทย เพื่อส่งเสริมการประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยว สำหรับรางวัลแบ่งออกเป็น 3 รางวัลได้แก่ รางวัลชนะเลิศเงินรางวัล 50,000 บาท รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 เงินรางวัล 30,000 บาท และรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 เงินรางวัล 20,000 บาท สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย จังหวัดสุราษฎร์ธานี สาขาเกาะสมุย สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์สมุย ร้านอาหารมิสสมุย บริษัทเรือเร็วลมพยาจำกัด ร้านอาหารฮักสมุย โฮมมาร์ทฟ้าทวีพร และฟ้าทวีพรเดคคอร์ ร้านอาหารบีชเมลเทนคลับขนอม ร้านอาหารหนานหยวน